สวัสดีจ้าพี่น้องให้ชมเมืองทุน ยามเมื่อคืนเด้อพุ่นนะ วิวยะโอเค can go before วิวยามเมื่อคืนพี่น้องเทั้งหิมะเทั้ง snow ไฟงามสวย ผู้เฒ่านอนบ่หลับออกดื่ม <laughs> พี่น้องผู้เฒ่านอนไม่หลับออกดื่ม พุ่นวิว ไปพี่น้องไป สิพาไปเบิ่งต้นคริสต์มาส ร้านขายของปิดเบิดแล้วได้ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งเขาเจ้าปิดเบิดแล้วพี่น้อง มีแต่ ทุ่มหนึ่งสี่สองทุ่มแล้วนี่ประมาณสองทุ่ม แต่สาวกาฬสินธุ์แหละล่ะ นอนหลับบ่เป็นพี่น้องออกหา ออกหาเลาะย่ำเมื่อคืน <laughs> อันบ่ได้เลาะนอนบ่หลับ คนทางหลัง สิพาไปเบิ่งต้นคริสต์มาสพร้อม ต้นคริสต์มาสร้านเสื้อผ้าเขาเจ้าปิดเบิดล่ะ เจ้ากำลังลดราคาห้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้อง เจ้าลดราคาใส่อัน ปีใหม่ เจ้าลดราคาใส่ปีใหม่ใส่คริสต์มาส เป็นอันอาเบินฟอเข้าแม่ Black Friday แม่ มืดได้บัดนี้ มืดบ่มือเจ้า มันบ่มีแสงไฟล่ะ มันจะมืดจักหน่อยพุ่นทางหลัง ทางสียางไปทางในเมือง มืดมันบ่มีไฟหมองนี่อาจจะมืดจักหน่อย เออ หมองทางยางนี่มีแต่น้ำแข็งเบิดนี่ ต้องใส่รองเท้ายางดีคุณแม่น้ำ แม่น้ำ เย็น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  ในเมืองยามเมื่อคืน พุ่นทางหนึ่งพุ่นฟังทางหนึ่ง ในเมืองตอนกลางคืน เย็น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  ร้านอาหารก็ยังมีคนอยู่พี่น้อง เบิ่งในพุ่นนะ หิมะเต็มอยู่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นซุ้ม จะเฮ็ดเป็นซุ้มไว้ พี่น้องเขามาเที่ยวในเมือง หนาวหนาวเย็นเย็น หนาวหนาวเย็นเย็น พามาเบิ่งต้นคริสต์มาส อากาศเย็นมากเลยคนกันหลาย โอ้ย คนนะพี่น้อง อากาศเย็นเย็น เบิ่งคน ต้นคริสต์มาส <laughs> ต้นคริสต์มาสพี่น้อง ต้นคริสต์มาสคริสต์มาส คนหลายพี่น้องเด็กน้อยก็มา น้ำแข็งก็ลงเต็ม พุ่นนะ พุ่นนะ พามาชมวิวคริสต์มาสนอนบ่หลับในเมือง มาชมวิวคริสต์มาสงามบ่พี่น้องพุ่นนะ ไป เออไปพี่น้องเข้าไปร้านอาหารเย็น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 